คนแรกจะมาโชว์ความสามารถอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้มาคนเดียวเพราะคุณลงขาหัก
เอาเป็นเหรอฮะ
ใช่ครับ
มีเรื่องวันก่อนนี้มันโดน20 80กว่าคน
อ๋อ เกี่ยวอะไรกับเรื่องศพหรือเปล่า
นิดหน่อยฮะนิดหน่อย
เฮ้ยมันนี่ดีกว่า
เดี๋ยวพบเลยแก๊งแมวเหมียวของเรานะครับคุณกอบโชคครับแก๊งแมว กอบคุณจตุรงค์เป็นไงบ้าง
ก็ ต้อง
เห็นว่าขาหักเหรอ
ต้องถามคุณแดนนี่ดูเขา
อ๋อเหรอ
พาเขา
โทรคุยกัน
สำหรับคุณนี่
ผมโทรไปตอนเช้าพอดีไม่อยากกวนคนไข้
อ๋อ
เขาพักผ่อน
เขาพักผ่อน
ให้เขาพักผ่อนไปก่อนครับ ก็
วันนี้คุณออกไปที่ไหนมา
ในกรุงเทพนี่เองครับ
อยู่ในกรุงเทพนี่
แถวนี้ว่างั้นเถอะ
ไปออกกำลังกาย
อ๋อวิ่ง
ไม่ครับ
วิ่งเดินว่ายน้ำ
ไม่ใช่
โบลิ่งลักษณะอย่างนี้โบลิ่ง
ตีแบดชุดบาส
เล่นวอลเลย์ลูก under
ไม่ใช่ฟังผมให้ดี
ครับ
เป็นกีฬายอดฮิตครับกอล์ฟครับ
กอล์ฟ
ครับก็
กอล์ฟ
คือผมเนี่ย ถ้าพูดไปแล้วก็แบบชวนคนเล่นไว้เยอะ
อ๋อ
คุณหม่ำอะไรต่อแล้วฮะชวน
เล่น
แล้วเขาก็มีโปรจับให้ไอเราไม่มีโปร
อ๋อแล้ว
ไม่รู้
คือการที่ไปเล่นกีฬาแล้วมีคนที่เป็นมืออาชีพ
สอน
มาสอนให้ทำให้เราเป็นได้เร็ว
basic จะดีพอได้ basic ปุ๊บก็จะตีได้ดีไอเราไม่รู้เรื่องอย่างนั้นก็เลยคิดว่าเฮ้ยไป
จะทำไงดี
ให้เขาสอนให้ดีกว่า
แล้วยังไงไปเจอแล้วยังไง
ก็ไปเจอโปรคนนี้ครับที่สนามออสตา
อ๋อครับ
เขาเก่งมาก
พัตต์กอล์ฟเนี่ย
พัตต์เมื่อไหร่ก็ลงเมื่อไหร่ก็ลง ก็เลยท้าเขาว่าพี่ถ้าพี่พัตต์เก่งอย่างนี้ มารายการนี้ไหม
มาชมกันหน่อยสิ
เล่าอย่างนี้
เขาก็รับ
เก่งจริงหรือเปล่าพบเลยแล้วกันมาเรียกมา
อย่างนั้นพบกับคุณสิทธิชนสำราญสุขครับ
เขาบอกว่าไปเจอมาแล้วก็ไปเจอ
เป็นโปรกอล์ฟนะเป็นโปรกอล์ฟโบเบิลครับยังไงถึงเป็นโปรกอล์ฟได้ต้องมีสอบต้องมีอะไรไหม
สอบครับต้องไปสอบทั้งปฏิบัติแล้วก็สอบทั้งข้อเขียนครับ
ที่ไหนเมืองไทยนี่ไหม
เมืองไทยครับเมืองไทย
แสดงว่าเขาเป็นสมาคมของนี่เขามาตรฐานนะ
ใช่ครับเป็นสมาคมกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทยครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาลอง พัตต์กอล์ฟนะฮะว่ายังไงกติกาเดี๋ยวเราค่อยบอกกติกาอีกทีขอดูของที่คุณอยากได้ก่อนโปรเบิลคุณอยากได้อะไรครับ
อยากได้เป็นอุปกรณ์ออกกำลังครับเป็นลู่วิ่งไฟฟ้าครับ
จะขอลู่วิ่งไฟฟ้าเพื่อไปทำอะไรครับ
เพราะว่ากีฬากอล์ฟเป็นกีฬาต้องใช้ขาเดินแบบว่า
ต้องออกกำลังกาย
บ้างนะ
ครับดี
อ้าวขอลู่วิ่งไฟฟ้ามาเลยครับลู่วิ่งไฟฟ้า โอเค
นี่
ประมาณรุ่นนี้นะครับก็เป็นลู่ใช้วิ่งใช้เดินอะไรได้ออกกำลังกายขา
ผมชอบ
ลู่วิ่งไฟฟ้านะฮะเดี๋ยวเราไปเก็บก่อนจะได้เครื่องนี้นะครับถ้าสามารถผ่านกติกาของเราไปได้
ครับ ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตให้เขาเตรียมตัวตรงนี้ก่อนเดี๋ยวของเข้ามาเดี๋ยวไปคุยกันทางด้านนี้ก่อน พวกเรา5คนมีใครเล่นกอล์ฟบ้างครับคุณไทยได้เล่นไหม
ไม่เล่นเลย
ไม่ได้เล่นนะฮะไม่ได้เล่นคุณท็อป
สติปัญญาไปไม่ถึงค่ะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวนะ
ยาก
ล่ำๆอย่างเงี้ยตีไกล
สนามพร้อมแล้วนะครับเชิญนะครับอุ้ยโทษ
เห็นไหม
นี่เลยครับเชิญ
ตามสนอง
โอเคเอาละนี่นะฮะจริงๆวันนี้เรามีสนามเยอะแยะเลยนะครับประมาณ5หลุมด้วยกันนะเป็นจำลองมานะครับซึ่งจริงๆแล้วสนามเหล่านี้คงไม่ได้อยู่ใน
สนาม
กติกากอล์ฟจริงหรอกนะวันนี้กติกาของเราเดี๋ยวจะให้โปรเบิลนะครับจะให้โปรเบิลเนี่ยพัตนะครับ ให้ได้7ใน10 ครั้ง7จาก10 ครั้ง
หมายถึงพลาดได้3
หมายถึงพลาดได้3
แล้วใครเป็นคนออกแบบสนามฮะ
อันนี้เราก๊อปมา
อันนี้เก๊กโนแมนฮะเก๊กโนแมนออกแบบ
อันนี้เป็นสนามหมายเลข7นะสนามหมายเลขหลุมที่7
หลุมที่7
เทคนิคความยากของหลุมนี้คือว่าพัดไปและผลออกมาแล้วแต่ดวง อันนี้ต้องเก่งบวกเองด้วย
ไหนคุณลองดูสักหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวผมจะให้โปรคนนี้เรียนมาจากซอฟแลนด์ซอฟแลนด์เป็นคู่แข่งของฮาร์ดแลนด์ซอฟแลนด์นี่ขายเหล็ก
เมื่อก่อนนี่ขายน้ำมัน
เมื่อก่อนขายน้ำมันแล้วตอนหลัง
ว่ารวย
ไม่น้ำมันเป็นน้ำมันพายด้วยนะครับ
เฮ้ยคุณครับไม้มือเขาจับอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้เขาแล้วแต่เทคนิคการพัดครับอันนี้ผมจับอย่างนี้
ไม่มีแบบเบหรือว่าอะไร
ไม่มีฮะไม่มีฮะเอาเข้านี่วนเลยนะครับ
ผม
นี่ลักษณะ
มันแล้วแต่เทคนิคการพัดครับแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ลักษณะเป็นท่าพัดที่เรียกว่าท่าชิมแปนซีนะครับ
เงียบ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 เลย
ต้องเงียบเวลาคนตีเนี่ยเขาต้องเงียบ
เขาดูทางนั้นเนี่ย
เอ้ย
โอ้ นี่ทำอย่างนี้ให้ดูเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ลูกเนี่ยเราให้เราหย่อนให้เขานิดหนึ่งอะสามารถไปกระแทกแล้วลงหลุมอย่างนี้ก็ได้
ชิ่งได้
ชิ่งได้ชิ่งได้
เอาผมลองนิดหนึ่งได้ไหม
ลองเชิญครับเชิญครับ
ต้องมีโปรอะไรสอนไหมฮะ
มีไม่ต้องนะฮะคุณจับได้นะครับ
คุณไทยคุณขึ้นไปยืนบนนั้นนะครับ เดี๋ยวรองเท้าหรือรถถังกันเนี่ย โอ้โห ไม่คุณเอาลงสิไม่ใช่เอาแรงเอาลงไม่ใช่เอาแรง
คุณ
เอาคุณแม็ก
ลองดูคุณแม็กลองดู
ยังไงครับจับงี้
ครับครับแล้วแต่คุณครับ
ตีเข้าช่องก่อน
เมื่อกี้ โอ้โห
โอ้โห มันออกมามันก็จะไปใกล้เคียงนิดเดียวว่ามันจะลงหรือเปล่านั่นเองนะ น้องมิ้งน้องมิ้ง
ดูปั๊บนี่เป็นไง
โอ้ มันก็ออกไปนะแต่ว่ามัน
แล้วแต่ดวง
ที่ผมบอกไงหลุมนี้ความยากของมันคือว่าตอนช่วงออกมาอันนี้แล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวง
มันจะลงหรือไม่โอเคเอา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันหลุมๆไปเลยดีกว่ากติกาของวันนี้นะครับ7ใน10ครับ7ใน10หมายความว่าถ้าเกิด7หลุมเขาลงลวดเลยก็ได้ไปเลยนะ
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ผมว่ายากไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ ถ้าพัตต์ธรรมดามือระดับโปรคงไม่มีปัญหา แต่นี่มีอุปสรรคถึง 7 หลุม โปรเบิลจะไปรอดหรือไม่ สักครู่กลับมาชมกันต่อครับ ช่วงนี้ไปตามหาคุณสวัสดีกับวันทูคอก่อนครับ สวัสดีอีกหนึ่งบริการจากวันทูคอล
สวัสดีค่ะต้อยอยู่ที่ตลาดน้ำตลิ่งชันสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ ก็มาเที่ยวที่นี่ได้ค่ะ เพราะว่าสองฝั่งนี้นะคะเขาก็มีขายผลไม้แล้วก็ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หรือว่าอยากจะไปรับประทานอาหารในแพลงเรือไปชมสวนงูหรือว่าสวนกล้วยไม้ก็ได้นะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยววันหยุดแบบนี้ก็มาได้เลยค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยต่อให้คุณสวัสดีเขาไปซ่อนอยู่ที่นี่ละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตามหาผู้โชคดีกันนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีรับเงินรางวัล 2,000 บาทไปค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ ช่วยหนูตามหาคนคนหนึ่งหน่อยได้ไหมคะ
ตามใคร
กติกานะคะ ให้หาคนนะคะ ใส่เสื้อสีฟ้าแบบนี้ค่ะนะคะ ถ้าหาเจอก็เข้าไปถามเขาว่า สวัสดีค่ะ ใช่คุณสวัสดีหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาตอบว่าใช่คุณสวัสดี ก็รับเงินรางวัลไปเลย 2,000 บาทค่ะ เข้าใจกติกาไหมคะ
เข้าใจค่ะ
พร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราจะจับเวลานะคะ 5 นาทีนะคะ ไปกันเลยค่ะ
คุณสวัสดีเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสวัสดีเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ สวัสดีไหนคะ
คุณสวัสดีเปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะ คุณสวัสดีเปล่าคะ ใช่เปล่าคะคุณสวัสดี
ผมก็สวัสดีครับผม
เจอแล้วคุณสวัสดีอยู่นี่เองนะคะ สวัสดีอีกหนึ่งบริการจากวันทูคอนะคะ มอบเลย 2,000 บาทค่ะ ยินดีด้วย วันนี้นะคะ เดี๋ยวต้อกับคุณสวัสดีเนี่ยต้องขอตัวลงเรือค่ะ ไปเที่ยวชมแม่น้ำก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในสัปดาห์หน้าค่ะ ว่าต้อจะพาไปที่ไหนกันอีกวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ยาฟอร่า ยาฟอกเลือดสตรีชนิดแคปซูลสำหรับสตรีประจำเดือนมาไม่ปกติเป็นยาแผนโบราณ รสเด็ดเผ็ดอร่อยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูพริกกะเหรี่ยงไม่คิดค่าแฟรนไชส์สนใจโทร 029266509 สินเชื่อเงินสด Easy Buy เลือกจ่ายได้ อนุมัติปั๊บ รับเงินปุ๊บ โฟร์โมสเตรียมพร้อมกับชีวิต เครื่องใช้ไฟฟ้ามิตซูชิต้าเลือกความคุ้มค่าเลือกมิตซูชิต้าเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน จูลี่แครกเกอร์ขนมปัง peanut butter sandwich ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากจูลี่ปตทไดนามิกเซนเทติกออกตัวแรงแซงขาด
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันหลุมๆไปเลยดีกว่ากติกาของวันนี้นะครับ7ใน10ครับ7ใน10หมายความว่าถ้าเกิด7หลุมเขาลงลวดเลยก็ได้ไปเลยนะ
โอเค
โอเคเริ่มต้นที่หลุมแรกเอาละครับนี่คือลูกแรกนะครับนี่คือลูกแรก
ถึงเป็นลง
พร้อมแล้วบอกผมนะครับ
ถึงเป็นลง
โอเคครับพร้อมนะฮะพร้อมนะครับเข้าจดแล้วนะครับ
ดูลาย เซล
สบายสบายครับหนึ่งให้ได้7ใน10เหลืออีก6ครั้งโอเคหลุมที่2ครับต้องคงต้องไปขึ้นทางด้านนู้นเอาละครับ ลูกที่2
แทงเอา
โอ้ขึ้นไปแล้วเอาแทงไม่ได้แทงไม่ได้ห้าม
เห็นไหม จดปุ๊บมอง
จดแล้วนะฮะจดแล้วนะฮะลูกที่2นะฮะ ออกพัดอุ้ยโอ้ไม่ลงครับไม่ลงครับลูกที่2โหนี่กาชิ่งเลยนะเมื่อกี้เราเห็น
นิดเดียวนิดเดียว
ชิ่ง
จะให้ไปชิ่ง
ใช่มันเฉียวนิดเดียว
แต่ว่ามันชิ่งแล้วอาจจะแรงไปโอ้ยเอาแล้ว
ไปครับ
ไปลูกที่สาม
แล้วนะฮะเอาไปลูกที่3ครับลูกที่3คิดว่าได้ไม่ได้คุณนี่คุณอ๊อฟคิดว่าได้ไหมลูกนี้
เป็นเรื่องยาก
ลูกนี้น่าจะได้แล้วครับ
ลูกนี้น่าจะได้นะเพราะ
ยากนะครับพี่
ฮะ
ยากนะเนี่ย
แต่ยากนะแต่ยากนะ เอาละครับลูกที่3เข้าจดนะฮะ
แน่นอน
ไม่รู้ว่าฟลุกไม่ฟลุกอันนี้เราไม่ทราบได้ครับเด้งมาดึงผมว่าโปใจแป้วเหมือนกันโอเคนะครับเอ้าผ่านไปได้2แต้มแล้วนะตอนนี้ถึง7แต้มอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ
รับไปเลย
รับไปเลยนะครับเป็นลู่วิ่งไฟฟ้าอันที่ว่าโอ้โหมาถึงหลุมนี้ครับ
อันนี้เป็นไงฮะยากไหมครับ
อันนี้
ชื่อหลุมอันนี้เป็นหลุมเรียกว่าชื่อหลุมสองหนอกนะครับความยากคือว่ามันต้องพัดให้ขึ้นเนินแรกก่อนครับแล้วลงมาแล้วก็ต้องมีแรงพอจะส่งไปอีกเนินหนึ่งก่อนแล้วก็ไหลมา
ถ้าเร็วไปลูกมันก็อาจจะกระโดดได้
ลูกอาจจะ ว้าว ไปนู่นได้โอ้
อันนี้ถือว่ายากไหมคุณกิ๊กครับถือว่ายาก
ยากครับมันเป็นสองโหนกครับพอสองโหนกแล้วไม่เกี่ยวกันคือ
นี่นะ
ไอ้โหนกที่สองเนี่ยแรงต้องโน้มถ่วงต้องดี
โปเริ่มขอดูเลยนะฮะดูเพราะว่าพลาดไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับตอนนี้เริ่มดูละเอียดมากขึ้นนะฮะ ออกพัตเตอร์ไปแล้วครับโอ้
นิดเดียว เนี่ยยากมาก
นิดเดียวเนี่ยคุณชิ่ง
อีกนิดเดียวนั่นเองนะฮะแม่มาถึงตรงนี้นะครับแต่ว่ามันเด้งเข้ามานะโอ้โหเอาละครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เขาจะทำได้หรือไม่นะฮะ
พลาดไปแล้วครับสองลงไปสอง
ลงไปสองนั่นเองนะครับแล้วเขามีโอกาสพลาดได้แค่3ครั้งนั่นเอง
ครับ
ต้องให้ได้7ใน10เหลือการพลาดอีกครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะเราจะห้ามพลาดอีกต่อไปแล้วที่สำคัญนะครับหลุมที่ยากนะครับยังไม่ถึงเลยหลุมอยู่ยากที่ยากคือหลุมที่7ตรงนู้น เอาละครับตอนนี้โอ้โหความลำบากกดดันนะเพิ่งลงไป2หลุมนั่นเองนะ
นี่หลุมที่5ครับ
หลุมที่5แต่เพิ่งลงไป2นั่นเองนะฮะ
โอ้
ลงไหม
ไม่ลงครับ ห่างเยอะครับ
3หลุมนะที่พลาดนะฮะโอ้โห
คุณ
ตอนนี้นะครับ
คุณต้องไม่พลาดอีกแล้ว
ตอนนี้ห้ามพลาดแล้วนะฮะเพราะว่าเพิ่งลงไป2นั่นเองนะครับตีมา1 2 3 4 5หลุมแล้ว
ลงไป2ไม่ลง3
ไม่ลง3นะฮะตรงนี้นะครับเดี๋ยวบอกโปรเบิร์ตอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าลูกนี้พลาดเราไม่ต้องแข่งต่อนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถทำได้แน่นอนนะฮะไม่ต้องแข่งต่อแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลุมนี้จะตัดสินชี้ชะตาโปรเบิร์ตหรือเปล่านะฮะ
อันนี้ต้องเชียร์ให้ลงเลย
นี่
ต้องเชียร์ให้ลงจะได้แข่งต่อ
นี่ต้องดูลายแล้วมองหลุมแล้วก็ต้องมองไอ้ตัวใบนี่ว่ามัน
เราจังหวะอีก
โอ้โห
โปรเบิลกดดันไหมฮะ
กดดันนี่
ไม่กดดันครับ
ไม่กดดัน เอาละครับเข้าจดแล้วนะฮะตอนนี้ฮะ
จะลงหรือไม่ลงเดี๋ยวสักครู่ได้รู้แน่ครับเพราะหลังจากนี้โปรเบิ้ลจะพลาดไม่ได้อีกเลยสักหลุมเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อครับช่วงนี้ไปพบผู้โชคดีกับเซนชาก่อนครับ ใหม่เซนชะยูสุฮันนี่เปรี้ยวอมหวานหอมอร่อยไม่เหมือนใครเซนชะเลือกสิ่งดีๆให้ชาเขียว
ช่วงนี้เป็นช่วงทางบ้านนะครับเป็นช่วงเซนชามอบสิ่งดีๆแจกฟรีเน้นๆทุกสัปดาห์นะครับก็เช่นเคยครับส่งชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์ของเซนชานะครับซึ่งส่งได้ทั้ง3แบบเลยแบบกระป๋องก็ได้แบบขวดเพชรก็ได้หรือว่าแบบกล่องก็ได้นะครับส่งมาได้เช่นเดียวกันทั้ง3รสนะฮะรสยูสุฮันนี่รสต้นตำรับหรือว่ารสซากุระก็ได้
ครับเป็นแบบกระป๋องครับส่งที่ดึงฝากระป๋องนี่ครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ส่วนขวดเพชรครับลอกสลากพลาสติกขวดนะครับส่วนแบบกล่องนะครับตัดมุมกล่องฝั่งหลอดดูดครับ
เขียนชื่ออยู่นะครับพร้อมคำทายด้วยนะส่งคำทายด้วยว่าตู้ลูกในตู้บอลนะครับจะตกที่บรรจุภัณฑ์ชนิดไหนกระป๋องหรือขวดหรือว่ากล่องนะครับออกเป็นรสชาติอะไรยูสุฮันนี่รสต้นตำรับหรือว่ารสซากุระส่งมาตู้ปลา11หัวหมากกรุงเทพ10243ครับนะฮะตรงนี้ครับถ้าทายถูกทั้งสองตู้เลยนะครับวันนี้มีเป็น เงินฝากออมทรัพย์ 180,000 บาท
โอ้โหสะสมมา
เรื่อยๆครับแต่ก็จะสะสมไปสัปดาห์ต่อไป
ครับ
นะฮะถ้าทายไม่ถูกทั้งสองตู้ถูกตู้ใดตู้หนึ่งหรือไม่ถูกเลยเนี่ยนะครับเป็นจริงเงินฝากออมทรัพย์ 5,000 บาทอันนี้มีทุกสัปดาห์
ครับ
นะฮะโอเคครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นใคร
ครับ
เราจะมีการเพิ่มรางวัลพิเศษด้วยนะครับในวันที่3กรกฎาคมนะครับทองรูปพันทอง รูปดอกซากุระ
ครับ
5 บาทนะฮะแล้วก็ยังมี ตัว ที่ญี่ปุ่น
อ๋อ
นะฮะ
สองที่นั่งเลยหนึ่งรางวัล
ก็วันที่3กรกฎาคม
ครับ
นะครับวันนี้ใครเป็นผู้โชคดี
ใช่
ชิ้นนะครับ
1 2 3ครับ1ชิ้นไปแล้วโอเคครับ
ก่อนอื่นต้องดูก่อนนะฮะทายมาเป็นแบบขวดนะฮะรสยูสุผสมน้ำผึ้งก็ยูสุฮันนี่นะครับคุณมงคลชัยต่อเสนาจังหวัดลพบุรี
ลพบุรี
นะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้บัญชีเงินฝาก180,000 บาทหรือเปล่านะครับคุณมนชัยทายมาว่าติดขวดรถยูสุฮันนี่นะตรงนี้ก่อนต้องยูสุฮันนี่ตรงนี้นะครับดูว่า
ครับ อันนี้
เหลือนี้นะครับ
เล็งให้ดี มาแล้วมาแล้วมีสิทธิ์มีสิทธิ์มาแล้ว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 มา
นี่มาครึ่งทางแล้วนะตอนนี้ถ้า ตู้พิมพ์อันนี้นะครับลงแบบขวดนะลงแบบขวดตรงนี้หรือตรงนู้นได้นะครับตอนนี้นะครับคุณอ๊อฟครับ
ไอเชียร์ครับเชียร์
ไปช
ลงแล้วมาแล้วนี่
ลงแบบขวด
นี่มาเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห ของนะ แต่นะได้180,000 บาทไม่ได้ต้องโอนไปสัปดาห์หน้านะก็จะบวกอีก20,000กลายเป็น200,000นะครับแต่ทองนี้คุณมงคลชัยต่อชนะเกือบได้แล้วนะ ไม่ได้แสนแต่วันนี้บัญชีฝากออมทรัพย์5 บาท เดียว เองนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเพราะฉะนั้นส่งที่เหลือเข้ามาคนเรา70หัวหมากกรุงเทพ10243วันนี้ครับคุณอ๊อฟมีผลิตภัณฑ์ของเชนฉาบมอบให้ด้วยครับ เข้ามาในตัวเราจึงเป็นมาเทพ1243ครับ